สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเตือนภัยกันอีกแล้วนะคะสำหรับมิจฉาชีพมาแบบใหม่แบบสับเลย ไม่ได้มาหลอกให้เรากดลิงก์ไม่ได้มาหลอกให้เราโอนเงิน หรือว่าไม่ได้มาหลอกขอข้อมูลส่วนตัวแล้วนะ เพราะว่ามันรู้หมดแล้ว ข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยรู้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เบอร์โทร ไอ ดี เรามันก็รู้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะโทรมารูปแบบใหม่ โทรมาให้เรายืนยันตัวตนนะถ้าเราสมมติว่า สมมติถ้าเราพูดว่า ใช่ อันนี้แหละ ไอ ดี ฉัน ฉันชื่อนี้ วันเดือนปีเกิดนี้ ใช่จริง นั่นแหละ แป๊บเดียวใช้เวลาแค่ไม่ถึง สอง นาทีนะ มันก็สามารถที่จะแบบว่าดูดเงินนะ ออกจากกระเป๋าเราได้เลย หรือว่าออกจากบัญชีเราได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ระมัดระวังเลยนะ ภัยรูปแบบใหม่ของมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะ ซึ่งก็มีอดีตไหม อดีตแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้ ก็เอาจริงๆนะ มันก็น่ากลัวเนาะ อยู่ยากขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับโทรศัพท์ที่แบบว่า เฮ้ย เราไม่รู้จัก หรือคุยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ กดทิ้งเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาคุย ตามนี้เนาะ เตือนกันสั้นๆ ง่ายๆ ไปละ